ไม่เอาแล้วจะไปเล่น วันนี้มา เล่นในกล่องดีกว่าเนอะเล่นในกล่องดีกว่าลูก เล่นในกล่องนะคะ อ่ะนี่เล่นไม่ได้ <laughs> อืม เอฟ ซี ไปไหนเห็นหนูมาหลายวันแล้วนะคะ มาเล่นอะเล่นถุงให้ ถุงมันเปื่อยหมดแล้วลูก กินไม่ได้ อืม ไม่มีเครื่องเล่น กระโดดแล้วกระโดด เอฟ ซี เห็นแล้วกระโดดครับกระโดดนั่งนั่งนั่ง อันนี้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 อืม อืม อืม อ้าว จุ๊บจุ๊บ อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง จุ๊บ อ่ะ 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 อ่ะกินไม่ได้ อืม อึ๊บ งงงงงงง เล่นเล่นเกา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 มันเคี้ยวมั้งมันเคี้ยวมัน มันเคี้ยวเนี่ยอืม มากินข้าวก่อนไหม ไม่มีเสียงน้องแม่นกตลอดร้อง อืม